สวัสดีครับผมพบพอดีคือเก่าครับ ช่องเราหายอกินครับวันนี้ครับ วันนี้ก็ มาใส่เบ็ดครับ ใส่เบ็ดห้วยบางทราย ยังไม่ทันลงห้วยครับตอนนี้ อันนี้อยู่แคบนาหน้าแคบห้วยครับ อุปกรณ์วันนี้ เบ็ดปักครับ ครับ เบ็ดปักครับ เบ็ดปักคันไม้ไผ่ปักคัน ครับ ยี่สิบหลางพอครับ เหยื่อที่ผมจะใช้วันนี้ นี่ครับ ไม่ได้ใช้เหยื่อสดครับอันนี้เป็นเหยื่อมักเหยื่อเหม็นครับเหยื่อปลากด เหยื่อปลากดโดยเฉพาะครับ อันนี้ ใส่แค่ตัวนี้เบ็ดสี่เบ็ดยี่สิบคัน นี่ นี่ ยี่สิบคัน ครับไปเลยครับไปลุยกันเลยครับ เออฮะลองมาครับว่าละมานหรือมีมานครับ หลังจาก นี่ครับ ฝนตกเมื่ออาทิตย์ก่อนครับน้ำท่วม ท่วมขึ้นมาฮอนทานะครับ เศษ ซากน้ำ ป่ายามีคาบขี้ตมคาบโคลนน้ำไหลน้ำท่วม ห้วยนี่ครับห้วยบางทรายครับ กลับไปเบื้องหมายครับ ครับพอแล้วครับห้วยบางทรายครับ ห้วยบางทราย นี่ครับ เอากระสีหาซื้อตาม ริมตลิ่งครับ ริมฝั่งครับ ตามริมฝั่งครับพี่น้องครับ เลาะฝั่งขึ้นไปเรื่อยๆครับ ครับมาเบิ่งวิธีการเกี่ยวเหยื่อครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเหยื่อเหม็นครับ เหยื่อหมักนุ่น ครับ ลามพี่เลยมียาครับพี่น้องครับฮุกครับ ไม่ได้เอาผามานำครับ บรรยากาศครับพี่น้อง โอ้ยหอนครับ ครับ จะใส่เลาะ แคมปลาไผ่ขึ้นไปครับ มองนี่โล่งได้ครับมองนี่ เป็นหาดทรายลงมา โล่งได้ครับช่วงนี้ อาจจะปักได้อยู่ประมาณ สองสามคัน ไปครับใส่ไปต่อครับยังไม่ทันเมิดครับ ยังเหลือหลายครับ ประมาณ สิบกว่าคัน ครับพี่น้อง ทางครับ ไหกาบครับ โอ้ย ครับ ว้าว ไหกาบ สามตัวครับทางมัน ดุดดินลงไป ไหกี้หอยกาบ เจอตัวนี้ ตัวนี้ทางนี้ หอยกาบครับ หอยกาบ ไปครับไปนู่นกันต่อ ครับอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับ เบ็ดปักของผมนี่เบ็ดเสียบผมคันไม้ไผ่ นี่ครับ เป็นเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับนี่ครับ ผมสีไอ ผมละเสื้อลูกหมุนครับนี่ กล้องมีโฟกัส มืด นี่ครับ ผมเสื้อลูกหมุนครับ นี่ กันกันเอ็นมันตีเกลียวเวลาเวลาปลาถือนะครับ กันไว้แต่กะ ถ้าใส่ในไอ้กอเข้าหรือว่ากะมีพลาดคือกันเหลืองเหลืองพันนี่แต่อันนี้เราเราใส่ที่ เราใส่ที่มันโล่งๆครับน้ำมันโล่งๆมันมีได้สวะครับ กะซอยได้ไป กะซอยได้อยู่ครับ นี่ครับ ลูกหมุนครับ เส้นลูกหมุนครับ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับเอามาฝากครับ ครับกล้องมีโฟกัสนะ นี่ครับ ครับ ไป เสือต่อครับในเมื่อเหลือประมาณ หกเจ็ดหลางครับ ครับก็เป็นที่ เสร็จเรียบร้อยครับ อันสุดท้ายครับ อันที่ยี่สิบ หอนครับครับ ครับบรรยากาศใหม่ ลำห้วยบางทรายครับไหลลงน้ำโขงครับ มันทำมาลุ้นนำเด็กครับเหมือนว่าเราได้ตัวบ่ เหยื่อมักล้วนครับมันนี่เป็นเหยื่อเหม็นครับเหยื่อปรากฏ เกี่ยวใส่เบ็ดเสียบเบ็ดปักครับนี่ครับ ครับ นี่ครับคันเบ็ด เหยื่ออยู่นี่ครับ กล้องอาจจะมีเห็นนะครับ กลับมาลุ้นกันเลยครับเมื่อเช้าเราได้ตัวครับบ่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีกันยามเช้าๆครับ หลังจากที่เราได้ใส่เบ็ดไปเมื่อวานนี้กับเมื่อนี้กัน มาลุ้นไปนำกันครับ ว่าละมานหรือมีมานครับ สายได้จังน้อยครับมื่อนี้จกขี้ยาง แล้วสายนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆแล้ว ครับกลับไปลุ้นนำกันนะครับ ว่าเราได้ตัวหรือไม่ได้ครับ บรรยากาศครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ห้วยห้วยเยื้องบุญครับ นี่แคมปลายาง ครับไปลุ้นน้ำกัน ครับ ไปน้ำเดือครับหลางแรก มานบอ หางเนี่ยครับพี่น้อง ใส่ม้อยเงียบกิ๊บ เรื่องรางสอง หลังสองก็ใส่ม้อยครับพี่น้องครับ ส่งคือเป็นแต่แห้วอยู่ด้านนี้ ครับลุ้นกันไปเรื่อยๆครับว่าเราได้โตครับบ่ว่าละมานหรือมานครับ พี่น้องครับ พี่น้องครับ ด่างนี้เหมือนจะโดนครับ ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับแป๊บนึงครับ เทครับตัวนี้หลังนี้เทครับ มีตัวครับโอ้เหี่ยวแล้วมันนี้ ก็อย่าตั้งกล้องแป๊บนึงเด้อ ครับพี่น้องครับโอ้ย ใส่งามๆครับ นี่ครับ ใส่งามอยู่ครับ หมอแห้วครับอันนี้ครับ น้องครับ หลังนี่ครับโอ้ยขาดไปแล้วครับลูกหมุน ครับกล้องมีโฟกัส ลูกหมุนหาดเลยครับ นี่ครับ ลูกหมุนหาดเลย ขี้เมงเหรอเลยนะละป่าไซส์ละคือละเติบอยู่แล้วครับ ครับ หมายมันครับ แต่เสียดายครับพี่น้องครับ ไปหมดไปหมดไปหมดลูกหมุนแล้วครับลูกหมุนสงสัยขึ้นมันสนิมนะครับ ลูกหมุนเป็นสนิม ครับกลับมาลุ้นกันต่อครับว่าเรา ได้โตเติมอีกบ่ครับ ครับก็สรุปผลประกอบการครับ เบ็ดเศร้าหลาง ปรากฏแต้มหนึ่งแคนๆครับพี่น้อง กัดไซส์งามอยู่ครับ พอได้แกงเส้นหน่อไม้ส้มครับเมื่อเช้าขาบเช้าได้ขาบหนึ่ง กะส่วนมากก็ปลากินเบ็ดอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากจะร้อนครับ บางรางก็ ดึงเข้าไปเกาะกับเศษไม้เศษหญ้าครับเพราะว่าธรรมดาของปลากดครับมันก็ต้องอยู่ตาม ไอ้ป่าตามภูมิครับ แต่ที่ผมเฮ็ดติดลูกหมุนใส่นั่นกะ ขาดไปรางนึงครับปลาดึงขาดทางใส่ลูกหมุน ขึ้นสนิมครับ ปลาดึงก็เลยขาดเลยครับแต่เสียดายครับตัวนั้น ก็โอเคครับวันนี้ถือว่า มีแห้วครับ ยังพอได้ตัวอยู่ครับ เดี๋ยวคลิปหน้า ผมจะเปลี่ยนเหยื่ออย่างเดี๋ยวเรามาล้างแค้นใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ